ในการดำเนินชีวิตของคนเรานั้น กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็ง มีความมุมานะอดทนแล้ว กระทำสิ่งต่างๆ ก็มักจะสำเร็จและได้ผลดี ในทางตรงกันข้าม ถ้าเกิดเสียกำลังใจ หรือเกิดใจท้อแท้ เบื่อหน่าย หมดอาลัยตายอยากขึ้นมาแล้ว แม้จะเป็นงานง่ายๆ ก็อาจทำไม่สำเร็จ ถึงทำสำเร็จก็อาจไม่ได้รับผลเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นผู้ที่รักความเจริญก้าวหน้า จึงต้องพยายามสร้างกำลังใจให้แข็งแกร่งไว้เสมอ หรือถ้าไม่สร้างกำลังใจ ก็ต้องพยายามรักษากำลังใจไว้ไม่ให้ตก คืออย่าให้เกิดความท้อแท้ได้ อาการของใจท้อแท้นั้นดูเหมือนจะพรรณนายากอยู่สักหน่อย แต่สำหรับผู้ที่เคยกำลังใจตกเกิดความท้อแท้มาแล้ว จะรู้ดีว่าอาการของมันเป็นอย่างไร และโทษของมันมากน้อยแค่ไหน ลักษณะของคนใจท้อแท้ เราจะสังเกตได้จากการกระทำและการพูด คนใจท้อแท้จะทำอะไรก็ทำไปอย่างไม่ได้เอาใจใส่ อย่างที่มีคำพูดกล่าวกันเป็นภาษาตลาดว่า สังกะตายทำ คือทำไปเรื่อยๆ ขาดความกระตือรือร้น เสร็จก็ช่าง ไม่เสร็จก็ช่าง งานจะดีหรือไม่ดีก็ช่าง ทำทำไป พอเวลาหมดไปวันหนึ่งวันหนึ่งเท่านั้น ถ้าจะเอาธรรมะเข้าพิจารณาว่าคนทำงานด้วยใจท้อแท้นั้น ขาดธรรมะข้อไหน ก็ต้องตอบว่าขาดอิทธิบาท คือคุณธรรมที่จะให้สำเร็จตามความประสงค์4ประการ คือ 1. ขาดฉันทะ ความพอใจรักใคร่ในงานนั้น 2. ขาดวิริยะ ความภาคเพียรพยายามในงานนั้น 3. ขาดจิตตะ การเอาใจใส่ เอาใจฝักใฝ่ในงานนั้น 4. ขาดวิมังสา การพินิจพิจารณาในงานนั้น นอกจากจะสังเกตที่การกระทำแล้ว ที่คำพูดก็มีทางสังเกตได้ คือคนใจท้อแท้นั้นไม่ว่าจะพูดจาในเรื่องการงาน หรือเรื่องความเจริญก้าวหน้าแห่งชีวิต ก็จะต้องพูดไปในทำนองเบื่อหน่าย พูดเบื่อหน่ายคันงาน ไม่อยากทำงานบ้าง พูดเบื่อหน่ายชีวิต ไม่อยากจะอยู่เป็นคนในโลกนี้บ้าง พูดในทำนองหมดความกระตือรือร้น ปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมบ้าง น้ำเสียงที่พูดออกมาก็เป็นเครื่องสังเกตได้ ในคนที่มีใจท้อแท้นั้น แม้กิริยาท่าทางก็ดูจะไม่กระฉับกระเฉง จะเยื้องกรายจะเดินจะเหินก็ดูเสื่องซึมล่าช้า มองดูแววตาเหม่อลอยแสดงเป็นคนเจ้าทุกข์อยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีที่สังเกตได้อีกหลายอย่าง มูลเหตุที่จะทำให้ใจท้อแท้ขึ้นนั้นมีหลายอย่าง เกิดจากความผิดหวัง เช่น สอบไล่ตกก็มี เกิดจากความพลาดหวังในเรื่องคู่รักหรือคู่ครองก็มี เป็นโรคที่สังคมรังเกียจ หรือเป็นโรคที่รักษาไม่หายก็มี ถูกดุถูกด่าโดยไม่มีเหตุผลก็ทำให้เกิดใจท้อแท้ได้ ไม่ได้รับความยุติธรรมจากผู้ใหญ่หรือจากผู้บังคับบัญชา เช่นทำงานดี แต่ไม่รับการพิจารณาความดีความชอบ ตรงกันข้ามคนที่เกียจคร้าน ทำงานไม่ได้เอาใจใส่ต่อการงานกลับได้ดี กลับได้รับพิจารณาความดีความชอบ ได้เลื่อนยศ ได้เลื่อนขั้นเงินเดือน อย่างนี้ก็ทำให้เกิดใจท้อแท้ได้ ดังที่เราได้ยินได้ฟังคนบ่นกันอยู่เสมอ ทำดีไม่ได้ดี การที่บ่นออกมาว่าทำดีไม่ได้ดี และจะไปทำดีเพื่ออะไรกันนั่นแหละ พึงรู้เถิดว่า ผู้ที่พูดที่บ่นนั้นเกิดความท้อแท้ขึ้นมาแล้ว แม้ผู้ที่ไม่ได้ทำงานราชการการเมือง มิได้ทำงานมีรายได้เป็นเงินเดือน มิได้ทำงานรับจ้างผู้อื่น แต่ทำงานส่วนตัว เช่นค้าขายขาดทุน ค้านั่นก็ขาดทุน ค้านี่ก็ขาดทุน ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรเป็นขาดทุนไปทั้งนั้น ก็ทำให้หมดกำลังใจ ทำให้เกิดใจท้อแท้ได้ ผู้ที่เป็นชาวไร่ชาวนา ปลูกพืชปลูกข้าวลงไปแล้วไม่ค่อยจะได้ผล ทำปีแล้วปีเล่าก็ไม่ค่อยจะเหลือ กินเหลือใช้ แม้จะมีความขยันหมั่นเพียรอย่างไร ก็กู้ฐานะไม่ได้ ไม่วายที่จะต้องเป็นหนี้เป็นสินเขา ยิ่งย่ำแย่อย่างนี้ทำให้หมดกำลังใจเกิดความท้อแท้ใจ สรุปแล้วเรื่องจะทำให้เกิดท้อแท้ใจนั้นมีมากมาย เพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนาจึงสอนให้มีกำลังใจเข้มแข็งไว้เสมอ อย่าปล่อยให้ใจตนเป็นทาสของความท้อแท้ได้ เพราะความท้อแท้นั้นเป็นอุปสรรคขัดขวางความเจริญก้าวหน้าของชีวิตอย่างไร้กาจ ถ้าใครเกิดใจท้อแท้แล้วรับรองได้ว่าชีวิตของผู้นั้นหาความเจริญได้ยาก วิธีที่จะกำจัดความท้อแท้มีอยู่หลายวิธี มีทั้งวิธีธรรมดาและวิธีทางศาสนา วิธีธรรมดาได้แก่การอ่านหนังสือประเภทปลุกกำลังใจ ซึ่งในปัจจุบันได้มีคนเขียนขึ้นอย่างแพร่หลาย มีทั้งที่เขียนขึ้นจากประสบการณ์ของตนเอง และดัดแปลงมาจากตำราของฝรั่ง อ่านหนังสือประเภทนี้ จะช่วยให้เกิดกำลังใจขึ้น หนังสือประเภทประวัติของบุคคลสำคัญ ก็เป็นหนังสืออีกประเภทหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้เกิดกำลังใจเข้มแข็งได้ เพราะในประวัติของบุคคลนั้นบางคนก็เป็นคนที่เคยพลาดหวังมาก่อน บางคนก็เป็นคนยากจนมาก่อน บางคนก็ต้องมี การต่อสู้กับชีวิตอย่างหนัก แต่ในที่สุดด้วยความอดทนด้วยความภาคเพียรพยายาม ด้วยการทำอะไรทำจริง มีใจแน่วแน่ ไม่รวนเร ก็สามารถสร้างตัวกู้ฐานะได้ สามารถมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเป็นที่นิยมในวงสังคม เพราะฉะนั้นหากผู้ใดมีกำลังใจตกเกิดความท้อแท้แล้ว ขอแนะนำให้หาหนังสือประเภทนี้มาอ่านจะช่วยให้เกิดกำลังใจขึ้นได้เป็นอย่างดี ส่วนวิธีทางพุทธศาสนานั้นได้แก่การใช้ธรรมะเป็นเครื่องปลุกกำลังใจ เช่น ถ้าเกิดความท้อแท้เพราะผิดหวังก็ให้นึกว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของโลก คิดถึงหลักอนิจจัง ความไม่เที่ยงหรือความเปลี่ยนแปลง ถ้าเกิดความท้อแท้เพราะโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ก็ให้คิดถึงว่าทุกคนเกิดมาจะต้องเจ็บไข้เป็นธรรมดา ไม่มีใครจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปได้ โรคเกิดขึ้นได้มันก็หายได้ ถ้ารักษาไม่หายก็นึกว่าเป็นกรรมเก่าของเรา มุ่งต่อสู้ต่อไป ถ้าเกิดความท้อแท้เพราะไม่ได้รับความยุติธรรมก็ให้พิจารณาว่า เวลานี้ความดีของเรายังไม่ปรากฏ แต่คงได้ปรากฏเข้าสักวันหนึ่ง เพราะชื่อว่าความดีแล้วตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มื้อนี้ไม่ปรากฏผล มื้อหน้าคงปรากฏผล รวมความแล้วต้องเอาธรรมะมาปลุกกำลังใจให้เข้มแข็ง และความท้อแท้ก็จะหายไปเอง โดยเฉพาะในยุคโควิด-19 นี้เป็นยุคที่มีความสำคัญ ต้องเสริมสร้างพลังใจให้แข็งแรง ธรรมะจึงจะช่วยให้ชีวิตเราอยู่รอดปลอดภัยขอเจริญพร